เรื่องเล่าปัญญาอ่อนตอนที่5โปรดถอดสมองของท่านออกก่อนรับฟังรับชมเรื่องนี้ เรื่องเปิดมาตอนที่ไอ้วิว เฮ้เฮ้บาย อยู่หน้าประตู เปิดประตูมาแล้วแล้วก็ทำหน้าเฮ้เฮ้บาย อีพ่อก็ทำหน้าเหมือน emotion ก็คือแลบลิ้นเบ ส่วนยายมินก็ทำหน้าเหมือนใน emotion นั่นแหละตาเล็กข้างใหญ่ตาเล็กข้างกับใหญ่ข้างนั่นแหละ <laughs> แล้วพอไอ้วิวเดินเข้ามาข้างๆเดินเข้ามาในห้องแล้วก็หลบไปข้างๆก็เป็นไอ้อุ๋ง ยืนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับคนยืนสำนึกผิดอ่ะยืนก้มหน้าก้มตาทำหน้าตาละห้อย วิลลี่บอยกับมิวลี่บอยไอ้นั่นแหละมิวลี่กับวิลลี่นั่นแหละ ไอ้อุ๋งนี่เป็นผู้หญิงอะตัวละครมันอะ ผมยาวสีน้ำตาลหน้าตาน่ารักเด็กๆถือจัดได้ว่าดี นั่นแหละ พอเดินเข้ามาข้างในทั้งสองคนปุ๊บก็ปิดประตู แล้วอีพ่อก็ บอกว่ามันนั่งก่อนสิ ยายมินหันหน้าไปหาอีพ่อแล้วถามว่าบอสนี่มันอะไรกัน ก็บอกว่า บอสก็เลยบอกว่าก็นี่ไงเพื่อนร่วมงานใหม่ของนาย เห็นว่านายต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเห็นว่านายเหนื่อยเกินไป นายต้องรับมือกับ พวกศัตรูเยอะเกินไปก็เลยหาเพื่อนร่วมงานมาเพิ่ม แล้วจากนั้นเนี่ย ยายมินก็ทำหน้าเป็นตูด ทำหน้าแอนิเมชันบั๊ก แล้วก็หันไปมอง แล้วก็หันไปมองไอ้สองคนนั้นซึ่งไอ้อุ่งก็นั่งหน้าตาละห้อยก้มหน้าก้มตาส่วนไอ้วีก็นั่งยิ้ม มองมาที่ยายมิน <laughs> ทำหน้าเฮบอย แล้วยายมินก็พูดว่าไอ้สองคนนี้มันพยายามฆ่าบอสเมื่อหลายวันก่อนนะ ส่วนอีพ่อก็บอกว่าเออช่างมันเถอะน่านั่นมันตอนนั้นนี่มันตอนนี้ตอนนี้เขาเป็นลูกน้องฉันแล้ว ตอนนี้เขาเป็นลูกน้องนายด้วย นายสามารถสั่งการพวกเขาได้เลย และตอนนี้ก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันแล้วไง และอีพ่อก็กินโคคีแบบไม่สนใจโลก แล้วยายมินก็ เฮ้ยแบบฟอดใหญ่เลยแบบเฮ้ย แล้วยายมินก็ถามอีกที แล้วไอ้คนที่จับมาจะให้เอาไงบอส แล้วอีพ่อก็ คนที่จับมาเหรอ ใครอ่ะ ยายมินก็บอกว่าพอดีจับพวกมันมาได้คนหนึ่ง อยู่ในห้องสอบสวน จะให้ผมเอาไงกับมัน ทรมานมันเลยดีไหม พอเราได้ยินคำว่าทรมานมันปุ๊บไอ้อุ๋ง เงยหน้าขึ้นมา เขาเรียกว่าอะไรนะสะแยะยิ้ม พร้อมกับมีรังสีอำมหิตโผล่ขึ้นมาจากหลังเต็มหลังไปหมด และไอ้อุ๋งก็อยู่ๆก็วิ่งชาร์จอีพ่อแบบเต็มแรงปึ้ง วิ่งเข้าไปเอาหน้าถูอีพ่อแล้วก็พร้อมที่จะพร้อมกับ ส้อมอะส้อมที่วางอยู่บนโต๊ะข้างๆของอีพ่อไปหยิบส้อมมาแล้วก็มาจิ้มคออีพ่อ หนูขอนะหนูขอนะครับบอสอะไรเงี้ยอ้อนพ่ออ่ะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหนูนะหนูขอนะหนูขอทำหน้าที่นะอะไรประมาณนี้แบบจิ้มทุกครั้งที่มันพูดคำ ทุกครั้งที่มันพูดคำว่านะนะนะเนี่ยมันจะต้องเอาแก้มมาถูกูแล้วมันก็จะเอาส้อมมาจี้คอกูนะนะนะมันก็จะจึกจึกจึกอยู่งั้นนะอีพ่อก็นั่งหน้าซีดอยู่ตรงนั้นแล้วก็บอกว่าอาจจะตามสบายอยากทำอะไรก็ทำ จากนั้นไอ้อุ๋งก็เหมือนกับว่า เดินละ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 ออกไปจากอีพ่อแล้วก็ไปถามยายมินว่า ห้องสืบสวนอยู่ทางไหนเหรอคะ ยายมินก็ทำหน้าเป็นตูด ภาพตัดมาที่ห้องสืบสวน ยายมินอยู่ในห้อง ส่วนอีพ่อกับไอวิวยืนอยู่หน้าห้องแล้วก็ชะโงกหน้าเข้าไปมองข้างใน และไออุ่งก็เหมือนกับว่ามันจะหยิบกระเป๋ามากระเป๋าหนึ่ง แล้วก็เอามาวางบนโต๊ะ แล้วก็เปิดกระเป๋าออกแล้วก็ค่อยๆหยิบอุปกรณ์ออกมา มีไอ้นั่น <laughs> มีไอ้นี่มีไอ้นู่นคืออุปกรณ์แม่งน่ากลัวมากเหมือนอุปกรณ์ทรมานอะเยอะมาก วางเป็น ตับ มีทุกอย่างที่มึงเคยเห็นในหนังโรคจิตอะมีหมด แล้วจากนั้นไอ้อุ่งก็ใส่ถุงมือ แล้วก็หันมาสยะยิ้มใส่ไอ้นั่น ไอ้นั่นก็หน้าซีด และไอ้อุ่งก็หันมาพูดว่า ขอเวลาส่วนตัวเราหน่อยนะคะ พร้อมกับ ทำหน้าโรคจิตใส่ยายมิน แล้วยายมินก็บอก แล้วก็เดินออกไปปิดประตูปึ้ง และไอ้อุ่งก็ทำหน้าโรคจิตใส่โจร แล้วก็แบบยิ้มแบบยิ๊ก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 อะไรเงี้ย แล้วไอ้สามคนหน้าห้องนี่ก็มาคุยกัน ไอ้บอสถาม น้องนายจะไหวเหรอไอ้วิวตอบสบายนี่งานถนัดของนาง อีพ่อถาม จริงเหรอ เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยนะ ไอ้วิวบอก ปกติก็ทำแบบนี้อยู่ประจำอยู่แล้ว อีพ่อก็ดูดโค้กแล้วก็ทำหน้าแบบ ทำตาโต พอเดินออกไปได้3 ก้าว แป๊บหนึ่งเสียงโจร เสียงโจรกรีด เสียงโจรกรี๊ด กรี๊ดออกมาทุกคนแบบว่าปึ๊บเหมือนแบบทุกคนแบบ เหมือนมึงจะเจอผีอะทุกสามคนนั้นเดินออกไปแล้วก็แบบตึ๊บหยุดเหมือนโดนสตาร์ฟเอาไว้อะ แล้วก็ค่อยๆเหงื่อตก โจรแม่งกรี๊ดแบบ <laughs> ซีซาร์มาก แบบ <laughs> มึงนึกเสียงเอาเองนะแบบซีซาร์แบบกรี๊ดแบบกรี๊ดอะ <laughs> กรี๊ดแล้วก็ซีซาร์แบบโอ้ กูก็บรรยายไม่ถูกนั่นแหละ แล้วก็มีเสียงไอ้องค์ตะโกนออกมาจะบอกไม่บอก จะบอกไหมบอกเธอแล้วมันก็กรี๊ดอีกรอบนึง ซีซัดอีกรอบหนึ่ง แล้วอีพ่อก็บอกว่าเราไปหาอะไรทำกันดีกว่าเนาะ <laughs> แล้วทุกคนก็บอกว่าเออก็ดีแล้วก็ทุกคนก็ค่อยๆเดินออกไป <laughs> โจรมันก็ยังกรี๊ดอยู่งั้นแหละ ตัดภาพมาที่ไอ้สามคนนี้มาที่ห้องนั่งเล่นของอีพ่อ กับไอ้วิวกำลังนั่งเล่นเกมกันอยู่เกมจอยอะคล้ายๆพวกเกม PlayStation นั้นนั่นแหละกำลังนั่งเล่นเกมกันอยู่ นั่งเล่นเกมกันอยู่สองคน ส่วนยายมินนี่ก็เหมือนกับว่า เดินดูนั่นดูนี่เดินไปดูที่หน้าต่างเปิดม่านดูอะไรอย่างเงี้ย ตรวจเช็คความเรียบร้อยของ บริการในบ้านอ่ะคือยามินเหมือนว่าเป็นหัวหน้าบริการอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย ก็เดินเช็คว่าเป็นยังไงบ้างตรงนั้นปกติไหมตรงนี้มีอะไร ผิดปกติไหมอะไรเงี้ยก็เดินเช็คเดินวิทยุคุยนะ สักพักหนึ่งไอ้อุ๋งโทรมาที่เครื่องของไอ้วิวแล้วก็บอกว่า ได้เรื่องแล้ว ได้เรื่องแล้วค่ะ แล้วก็ทุกคนก็โอเคไปกัน โดยมีอีพ่อเดิน นำหน้าไปพอเดินไปสักพักหนึ่ง พอเข้าไปที่ห้องนั้นอะเปิดประตูเข้าไปปุ๊บโอ้โหสภาพ ไอ้โจนั่นน่ะคือถอดเสื้ออยู่ คือแม่งใส่แต่บ็อกเซอร์อะมึงเข้าใจปะไอ้โจนั่นน่ะใส่แต่บ็อกเซอร์อะ ตอนแรกอะที่มันโดนจับมาชุดมันก็เต็มตัวแหละแต่ตอนนี้แม่งเหลือแต่บ็อกเซอร์ มึงเข้าใจใช่ไหม แล้วก็โดนจับมัดแบบ จับมัดยืนอยู่ข้างบนอะ มัดแบบว่ายื่นมือขึ้นไปข้างบนอะ ไม่ใช่แบบว่าโดนจับมัดแบบยืนอยู่อะแล้วก็ยื่นมือขึ้นไปข้างบนอะ นั่นแหละกูก็เรียกไม่ถูกว่าแบบไหนเฮีย <laughs> นั่นแหละคือมันยืนแล้วมันก็โดนเชือกมัดมือไว้ข้างบน ตึงมือเอาไว้ไม่ให้มันแบบว่าล้มอ่ะ ประมาณนั้นแหละแล้วก็ใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียว <laughs> ใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียว เออ จากนั้น ไอ้อุ่งก็เดินมาแล้วก็แบบว่า ขอพักก่อนนะคะ แล้วไอ้อุ่งก็เหมือนกับว่าเดินเอามือไฟหลัง แล้วทุกคนก็มองไปที่กล้องซูมไปที่มือของไอ้อุ่งที่ไฟหลังอ่ะ มันถือขนนกอยู่อันหนึ่ง ขนนกอันใหญ่มาก แล้วมันก็เดินออกไป เดินออกจากประตูไป ทุกคนก็หันไปมอง อีพ่อหัน มามองไอ้วิว ไอ้วิวแม่งทำหน้าเฮ้บอย ทำหน้าเฮ้บอยแล้วก็ยักคิ้วให้อีพ่อ ส่วนอีพ่อก็ทำหน้าเฮ้บอยคืนเหมือนกันเฮ้บอยสองคนนี้มองหน้ากันแล้วก็ทำหน้าเฮ้บอย แล้วก็ ค่อยๆมองไปที่ไอ้โจรนั่น แล้วก็ตัดจบ แบบละครไทย
ตำรวจมาที่หลัง
เอ <laughs> ยายมินยืนทำหน้านิ่งๆอยู่ข้างๆนะ แล้วก็ตัดจบ พอ กูนึกออกแค่นี้ <laughs>